ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับพี่กันตรีเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูบอนสีอิเหนานะคะ บอนสีบ้านๆนะ เพื่อนๆ บอนสีบ้านๆนะคะ ซึ่งมีความสวยงามตามแบบฉบับของเขานะคะ เพื่อนๆลองมาดูเนาะ นะ บอนสีบ้านๆตอนนั้นพี่กันตรีซื้อหัวมานะคะ ซื้อหัวมาได้หัวมา ตอนนี้น้องก็เป็นแบบนี้ นะคะ เป็นบอนรุ่น2ทั้งนั้นเลยนะคะ นะรุ่น2และรุ่น3นะเพราะว่ามันยุบไป น้องเขายุบไปหลายรุ่นละนะคะ บอนสีอิเหนาบอนสีบ้านๆนะคะ เพื่อนๆเรามาดู นะ เป็นบอนสีที่ขึ้นไวนะคะ ยุบแล้วก็แตกขึ้นมาอีก ยุบแล้วแตกขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เลย สวยนะคะใครที่ชื่นชอบสีเขียวขาวนะคะเนาะ สวยนะคะ บอนสีอิเหนา ค่ะตอนนี้ได้เวลารดน้ำบอนสีอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ สัปดาห์หนึ่งเราจะใช้ ผงชูรสเนี่ยกับเครื่องดื่มชูกำลังสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะบางทีก็สัปดาห์ละครั้งนะเพื่อนๆเนาะ ค่ะอันนี้1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ช่วยสำหรับให้บอนสีเราแตกกอยิ่งขึ้นนะคะแตกกอไว กระตุ้นให้เขาแตกกอไวนะคะแล้วก็ส่วน เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเพิ่มความสดชื่นนะคะให้กับ ต้นไม้ของเรานะคะเนาะ ค่ะอันนี้ เครื่องดื่มชูกำลัง3ฝานะคะ1ฝา 2 คนให้ละลายก่อนนะคะเพื่อนๆ
แต่คืนไม่มีการมาเคาะมากินเหล้ากินเบียร์อะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาก็เงียบ เดินออกกำลังกายเดินอยู่ตรงนี้ เราชอบเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้
ต่อน้ำ15 ลิตร
เราก็อยู่รู้จักเป็นไป ว่าแค่นี้ไอ้เหี้ยไม่เห็นเป็นไรเลยมันจะเสียง
เสร็จแล้วเราจะรดนะคะ รดอย่างละนิดละหน่อย
บางทีขี่ไปขี่มาได้เพื่อนอีกด้วย บางทีมาทักอ่ะพี่สุดรู้เป็นมานั่ง หนูอยู่ศรีนครอยู่อนุบาลศรีนครอ้าวได้เพื่อนกูอีกคนนึง เขาก็ขี่จักรยานออกกำลังกายอยู่ฝั่งนู้น แถวพวกกลุ่มสุวรรณชื่นเนี่ย ก็หัวงอกกันแล้วทั้งนั้น เนี่ยฟังเพลงอยู่เนี่ยไม่ดังเกิน เพลงเขาเอามาตัดกันแล้วแต่พวกเนี้ย
คืนความสดชื่นให้เขานะคะ
ไหนก่อนเราก็สุรพลนี่ เขาเพื่อหายสุรพล
ดูเขาแตกนะคะ ค่ะต้นนี้ก็อิเหนานะคะเพื่อนๆเนาะเป็นบอนสีที่ไม่เรื่องมากนะคะเนาะไม่เรื่องมากแล้วก็ ไม่ค่อยยุบนะเพื่อนๆเขาจะไม่ค่อยยุบเนาะ หลังจากที่ เราใช้ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เขาก็งอกมาให้เราไวมากเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดู นะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวใบก็ใหญ่ ตัวนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆเจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์ ช้างเผือกใบบัว เห็นไหมคะความสวยของเขา ความสวยของอิเหนา กัดสีจนบางเลยนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ กัดสีจนบางเลย ถ้ายิ่งใช้ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังยิ่งสดใสนะคะเพื่อนๆ